คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Two Cheat นะครับ เติมเกม Cabal ราคาถูกนึกถึงร้าน Two Cheat นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาไกด์ดัน110 นะ ForgottenTemple B1F นะครับ เรามาดูกันว่าดันนี้นะ drop อะไรบ้าง B1F เนี่ย อาวุธเนี่ยจะ drop เป็นอาวุธ G9 นะครับ เป็นอาวุธ G9 นะ ส่วนชุดเนี่ยจะเป็นชุด G8 นะครับ แล้วก็เครื่องประดับเนี่ยจะ drop เป็น Amulet of Resist บวก1นะ แล้วก็ Defensive Earring บวก1และบวก2นะครับ ผ้าคลุมออสเมียมนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ Blue นะ กับมอเตอร์ไซค์ RW นะครับ แล้วก็ drop บอร์ดด้วยนะ drop เป็นบอร์ดดำนะครับ กับบอร์ดเงินนะครับ แล้วก็มีเจาะกลางนะครับ มีเจาะกลางนะ แล้วก็เจาะ high นะครับ หรือเจาะแดงนั่นแหละนะ ถามว่าดันนี้นะ ผมมาลงทำไมนะ ต้องบอกว่ามันเป็นดันที่เอาไว้แก้เบื่อนะครับ มันเป็นดันที่เอาไว้แก้เบื่อนะ แล้วก็ยังไม่เคยทำไกด์ลงเลยนะครับ ก็เลยมาทำให้ดูนะว่ามันจะมี quest ลับอยู่นะครับ เป็น quest กุญแจ3สีนะ ว่ามันทำยังไง โอเค งั้นเราไปดูกันที่ quest เลยนะครับ โอเค เริ่มดันมานะครับ ดันนี้มีเวลาให้ 50 นาทีนะ ก็เดินตาม quest ครับ กดมาถึงเนี่ย ก็เดินตาม quest เลยนะ ระวังแท่นไฟนะ ที่มันเป็นไฟพุ่งอ่ะ เราอย่าไปยืนใกล้มันนะครับ เนี่ย ถ้าเรายืนใกล้อย่างนี้นะ มันจะระเบิดใส่นะครับ เรามายืนห่างๆนะ เดี๋ยวไฟมันก็จะมอดลงไปอย่างนี้นะ แล้วเราก็เดินผ่านได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ใช่อาชีพถึกๆเนี่ย ไม่ต้องมายืนใกล้ๆนะ เดี๋ยวมันจะระเบิดใส่ ตรงนี้นะครับ มอนทุกตัวใน map ในดันนี้เนี่ย มันสามารถ drop กุญแจที่ทำให้เราทำ quest ทำให้เราทำ quest กุญแจ3สีได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าใครอยากจะหากุญแจเนี่ยก็พยายามตีของผม drop แล้วนะครับ รอบนี้เป็นกุญแจสีน้ำเงินนะ เดี๋ยวผมจะเดิน quest กุญแจสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ก็ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับ จะเป็นการเดินตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มันให้เราไปฆ่า monster 10 ตัวนะ เราก็ตามสั่งครับ เราทำตามสั่งมันเลยนะ ตอนที่เราตีกำแพงนี้อยู่นะครับ มันจะมีไอแท่นไฟข้างหลังอะยิงเราด้วยนะ ให้เรามายืนชิดมุมหนึ่งนะครับ มันจะยิงเราแค่ตัวเดียวนะ ระวังให้ดีนะครับ สังเกตดูหน่อยนะ ตรงนี้นะ พอเราเข้ามาได้เนี่ย เราจะเจอมอน quest นะ ก็พยายามลากมารวมๆกันนะครับ ถ้าใครแท้งไหวนะ แต่ถ้าใครแท้งไม่ไหวก็เรื่อยๆได้ครับ ตรงนี้ก็ตีมอน quest ไป10ตัวแค่นั้นเลยนะครับ ไม่มีอะไร หลังจากตีเสร็จเนี่ยเราก็เดินตาม quest ครับมันจะ warp เราไปนะ ตรงนี้จะเป็นห้องบอสนะครับจะเป็นบอสแรกนะ บอสตรงนี้เนี่ย ถ้าเราตีมันไม่ทันนะครับมันจะมีลูกน้องขึ้นมาจุดเสาที่เป็นรูปหัวงูเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่แสงขึ้นครบ4เสานะครับมันจะบังคับตายนะบังคับตายเลยนะแต่ถ้าใครมี buff มิดนะครับมันก็จะไม่ตายนะหรือ buff 18 Gladiator นะ buff 180ของฟอร์สกันก็ไม่ตายนะครับ แต่ถ้าว่าใครไม่มี buff พวกนั้นนะครับ นะบังคับตายนะถ้าตีมันไม่ทันนะครับ ก็พอตีเสร็จเนี่ยเราก็คุยกับแท่นงูเนี่ย2ครั้งนะมันก็จะได้ของมานะครับ โอเคทีนี้ quest มันจะให้เราไปหาของจาก monster อีกแล้วนะครับก็คือ monster พวกนี้แหละ นะมันจะมีตัวผอมๆอย่างเงี้ยกับตัวใหญ่ๆนะครับตัวที่กล้ามบึกบึนหน่อยแค่นั้นเองนะครับตรงนี้นะ หลังจากที่เก็บครบเนี่ยให้เรามาจิ้มจึกนะตรงนี้นะ มันจะได้ม้วนคัมภีร์มานะครับแล้วก็ ใครมีบอร์ดขึ้นบอร์ดครับใครมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตามผมมาครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเรากดที่ quest นะมันจะให้เราตีมอนอีก2ตัวนะครับซึ่งมันเสียเวลานะ เดินตามมาปั๊บแล้วก็เนี่ยคุยกับแท่นนี้นะครับจะเจอ NPC ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกอันที่2นะครับแล้วก็เลือกอันที่1ยาวๆทีนี้ quest เราก็จะไปชั้นต่อไปละ ทีนี้ก็เดินตาม quest ได้เลยครับ quest มันจะไปต่อไปแล้วนะ พอถึงห้องนี้เนี่ย ให้ทุกคนนะ มายืนอยู่ตรงนี้นะครับมายืนตรงนี้นะ มายืนตรงนี้นะ ตอนที่คุณเรียกมอนเนี่ยให้คุณมายืนตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเรียกมอนแล้วนะครับ พอคุณเรียกมอนนะครับคุณแดนมาเลยนะ หรือคุณจะเดินอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามอนมันก็ตีไม่ทันหรอกผมว่านะ ให้คุณมายืนตรงนี้นะ มอนจะได้ไม่ลุมมากนะครับ แล้วก็ เวลาที่คุณตีมอนครบเนี่ย ไอประตูไฟตรงนี้มันจะเปิดนะครับแล้วเราสามารถเดทเข้าไปได้นะถ้าเราเดทเข้าไปไม่ทันเนี่ยเราต้องมานั่งตีประตูใหม่นะครับซึ่งมันเสียเวลานะ โอเคพอประตูเปิดเนี่ย นะเราจะเห็นว่าบอสอ่ะจะมีโล่อยู่นะครับ บอสจะมีโล่อยู่นะเราจะต้องตี monster 3ตัวนี้นะครับให้ตายก่อนนะครับโล่บอสถึงจะหายไปนะ แล้วพอโล่บอสหายไปเนี่ยถ้าเราตีทันมันก็จะตายเลยนะครับแต่ถ้าเราตีไม่ทันเนี่ยเราก็แค่กลับมาตี monster 3ตัวนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อปลดโล่ของบอสนะ mechanic ของบอสตัวนี้มีแค่นี้เลยนะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับ หลังจากที่บอสตายก็เดินตาม quest เลยครับนะ ตรงนี้เนี่ยระวังนะเห็นไหมมันจะมีพ่นไฟอย่างนี้นะครับ ระวังนะใครตัวบางๆนะครับ ขี่บอร์ดขี่อะไรวิ่งผ่านก็ได้นะครับแล้วก็จะเจอกำแพงนะตีไป ข้างในเนี่ยจะมี monster อยู่6ชุดนะครับ พอเราตีกำแพงตายเนี่ย monster จะเกิดมาก่อนชุดหนึ่งแล้วก็จะเกิด2ชุดแล้วก็จะเกิด3ชุดนะครับมันก็จะมารุมเราแล้วก็เราก็ตีมันให้หมดนะ แค่นั้นเองนะครับตรงนี้นะ ส่วนถ้าใครไม่ถึกเนี่ยแนะนำเปิด Battle Mode นะแนะนำเปิด Battle Mode ไปเลยนะครับตรงนี้นะ โอเคหลังจากที่มอนตายหมดนะครับ ประตูไฟนะมันจะเปิดให้เรา เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะเดิน quest กุญแจน้ำเงินก่อนนะครับที่เก็บมาได้นะ quest กุญแจน้ำเงินเนี่ยเราจะมาเริ่มต้นกล่องแรกตรงนี้นะครับคือ quest กุญแจใน mobile เนี่ยแค่เรากดนะ แค่เรากด กล่องแรกได้ที่เป็นกล่องของกุญแจนั้นนะ มันจะมี quest เดินให้อัตโนมัติทันทีนะครับเมื่อกี้ผมกดไปแล้วนะอันนี้เราก็ เลื่อน quest ลงมาหน่อยนะครับจะมีเป็น quest กุญแจแล้วเราก็กดตามมาแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้นะถ้ามันเดินถ้า quest มันเดินงงๆนะครับก็แค่เราก็แค่ warp ไปอีกที่หนึ่งนะ เพราะว่า dungeon นี้เนี่ยมันมีอยู่มันเหมือนกับสอง มันเหมือนกับคล้ายๆสองมันเหมือนคล้ายๆสองชั้นนะครับนะ เราก็แค่ควบคุมมันหน่อยนะเราดูมันหน่อยนะหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะถ้าไม่ เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์ลงมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผม จะหาวิธีอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะเราก็เดินตาม quest ไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เองอย่างนี้มาเริ่มงงแล้วนะเราก็แค่กด warp แล้วก็เดินไปต่อนะครับ มันคุยประมาณ3กล่องนะครับต่อ1กุญแจนะแล้วเราก็สามารถจะไปเปิด ประตูลับเพื่อเอากล่องฟรีๆ4กล่องได้นะครับ อย่างนี้รวมกันแล้วนะครับเราก็เดินกลับไปนะ เดินกลับไปนะ warp ออกไป ปั๊บเห็นไหม quest จะวิ่งต่อแล้วนะครับ ตีประตูก่อน โอเคแล้วก็เดินตาม quest มาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเจอที่ใช้กุญแจทองละ ตรงนี้นะครับปลดปุ๊บจะมีกล่องเกิดขึ้นมา4กล่องนะ ไว้ลุ้นของได้นะครับ4กล่องนี้นะฟาดไป1พีอะนะครับป้างน่าจะเกลือเรียบร้อย จบไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปปิดบอสนะ ตรงนี้เราก็เหมือนเดิมครับเราก็เดินกลับไปนะ ที่บอสแมวนั่นแหละ เดินกลับไปที่บอสแมวนะแล้วก็ warp เข้าไป แล้ว quest มันก็จะไม่รวนละ นะครับ Warp เข้าไป ทีนี้ quest ก็จะไม่รวนแล้วเราก็กดตาม quest ได้เลยครับตรงนี้นะไม่มีปัญหาแล้ว ต่อไปจะเป็นบอสท้ายนะครับ เดี๋ยว quest กุญแจอื่นเนี่ยนะเดี๋ยว quest กุญแจอื่นที่ไม่ใช่กุญแจฟ้าอันนี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกนะครับว่า กุญแจนะมันเริ่ม เดินตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะตีบอสให้ดูก่อนนะครับว่าบอส สุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงนะครับบอสสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายร่างนะและทุกร่างเนี่ยจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะถ้าคุณตีไม่ทันนะครับ นะ ถ้าคุณตีไม่ทันนะ มีแค่นี้เลยนะครับ ถ้ามันแปลงร่างเนี่ยมันก็จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะตีไวขึ้นด้วยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตีมันแล้วก็จบนะครับ ตายแล้ว แค่นี้เป็นอันจบดันนะครับ110นะ ForgottenTemple B1F นะครับเดี๋ยวเราไปดู quest กุญแจอื่นกันต่อนะครับ นะครับถ้าใครรับ quest กุญแจสีแดงมานะ กล่องเริ่มนะครับจะอยู่หน้าดันเลยนะครับ นี่นะกล่องเริ่มอยู่หน้าดันเลย พอเราคุยเนี่ยแล้วก็เดินตาม quest ไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้าใครงงเนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยเอาไว้นะ เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปให้ดูไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับก็เดินตามมาก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครได้ quest กุญแจเขียวมานะมันจะอยู่หลังบอสแมวเลยนะครับพอเราฆ่าบอสแมวไปเนี่ย เราแค่ warp เข้าไปนะครับ ทีนี้เดินตามผมมาเลยนะมันจะอยู่หัวมุมพอดีนะครับเนี่ยมุมนี้เลยนะครับนี่คือกล่องเริ่มนะ แล้วก็ทีนี้เราก็กดเลื่อนลงมาหน่อยนะเราก็เดินตาม quest ไปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครงงเนี่ยเพราะว่า quest กุญแจเขียวเนี่ยมันยาวอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปให้ดูอย่างนี้นะครับก็ดูแล้วก็เดินตามผมมาได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับดัน ForgottenTemple B1F นะ ก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะครับใครอยากสอบถามอะไรก็ทักแชทเพจมาได้หรือคอมเมนต์ไว้ก็ได้เหมือนกัน นะ ก็เดี๋ยวคลิปแนะนำอาชีพเนี่ยเดี๋ยวรอแฟนผมทำรูปไซเนจี้นะหรือสูตรแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำต่อให้แน่นอนนะคลิปต่อไปของแนะนำอาชีพเนี่ยเป็น Gladiator นะใครรอ Gladiator อยู่ก็ เตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้ก็จะมาแล้วนะ ก็ วันนี้มีเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายครับทุกคน